คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาจับปลาในสระที่มีความลึกระดับที่2ของสวนของเรานะครับ พอลงมาถึงก้นสระก็เจอกับปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับที่กำลังหนีตายจากน้ำแห้ง จากที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับก็คือที่สวนของเราจะขุดสระให้มีความลึก3ระดับไล่กันลงมานะครับ สระที่เพื่อนๆเห็นนี่คือความลึกระดับที่2นะครับแล้วน้ำก็กำลังจะแห้งนะครับซึ่งสระใบแรกก็ได้แห้งไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราปล่อยให้นกกระสานะครับกินปลาจนอิ่มหนำสำราญนะครับคราวนี้ก็เป็นตาของเราบ้างนะครับที่ต้องมาสระเอาน้ำออกแล้วก็จับปลาที่เหลือนะครับ ปลาที่เจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาช่อนนะครับปลาบู่แล้วก็มีปลาดุกบ้างนะครับ
ขึ้นไปโน่นแล้ว
คลิปนี้ก็ยังมีความรู้มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับก็คือเราเอาปลาบู่มาปล่อยไว้นะครับแล้วเขาก็สามารถอยู่ได้นะครับแล้วสามารถแพร่พันธุ์ได้ด้วยนะครับที่เราจับนี่คือได้ลูกปลาบู่เยอะมากเลยนะครับ การจับปลาในหน้าแล้งแบบนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับในสวนของเรานะครับซึ่งเราก็จะทำทุกปีนะครับปีที่แล้วเราก็จับได้ปลาพอสมควรอยู่นะครับ ในการขุดสระให้มีลูกใหญ่ของเรานะครับเราก็มีเป้าหมายอยู่2ประการนะครับประการแรกก็คือการบริหารจัดการน้ำเพื่อความยั่งยืนนะครับส่วนประการที่2ก็เราอยากจะสร้างแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ไว้ให้ตัวเองได้มีกินนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วนะครับที่เราขุดโคกหนองนามานะครับแต่ว่าปีนี้เหมือนน้ำใต้ดินจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะว่าปีที่แล้วน้ำแล้งนะครับ ปลาที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นปลาธรรมชาตินะครับเพราะว่าปีนี้เราไม่ได้ปล่อยพันธุ์ปลาเพิ่มน้ำน้อยครับเราก็เลยไม่กล้าปล่อยแล้วก็เราก็ไม่ได้ซื้ออาหารให้ปลาได้กินเลยนะครับ เราก็จะจับไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ความสนุกสนานอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ทำให้เราได้มีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะครับ
โอ้ย ไม่ได้จ้อย
บ่ได้จอย
นี่ละไปไหนล่ะ
อยู่ในรูนั่นแหละ ได้ไหม
อุ้ยตัวใหญ่แล้วนะ
เออเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวก็มาวิทย์
และในหน้าฝนที่จะมาถึงนะครับปีนี้เราก็คาดหวังว่าฝนจะเยอะแล้วก็จะทำให้น้ำในสระเราเต็มนะครับซึ่งเราก็วางแผนไว้ว่าปีนี้เราจะนำพันธุ์ปลามาปล่อยให้แบบเยอะๆเลยนะครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้
ปลาที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาตัวเล็กนะครับก็จะเป็นลูกปลานะครับส่วนปลาตัวใหญ่นี่เขาก็จะข้ามไปอยู่สระลูกที่3นะครับซึ่งเป็นสระใหญ่และมีระดับความลึกที่เยอะนะครับ
แม่ แม่หนูอยากดูปลา
ปลาที่จับได้วันนี้นะครับ เราก็จะนำไปทำอาหารนะครับ ส่วนลูกปลาบู่ที่เราจับได้เราก็จะนำไปปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็น่าจะลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ